สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเดตโรงเห็ดนะครับ โรงเห็ดฟางนะครับ ขนาดห้าคูณเก้านะครับ ก็ ไม่ได้ทำนะครับโรงเห็ดนี่ เดือนมกรานะครับไม่ได้ทำนะครับก็เจอวิกฤตนะครับ ปลวกขึ้นนะครับ หลายๆคนคงจะเจอนะครับ ปลวกขึ้นนะครับกินหมดเลยนะครับ กินไม้ไผ่นะครับเป็นชั้นนะครับหมดเลยนะครับ หรือ ซ่อมอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับ กินเป็นชั้นเลยนะครับหมดไปสองชั้นเลยนะครับ ไม่ได้ทำแค่เดือนเดียวนะครับ นี่ครับหักไปเลยครับ หักไปเลยนะครับ โรงเห็ดนี่ก็ ทำมาได้ สิบเดือนนะครับ ไม่ได้ปลูกเดือนหนึ่งนะครับเดือนมกรานะครับ เดือนกุมภาเดือนนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็กำลังซ่อมอยู่นะครับ ดูสภาพนะครับ ใครที่เห็นปลวกขึ้นรีบนะครับ รีบกำจัดเลยนะครับ ผมนี่กำจัด ต่อเนื่องก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ ปลวกเยอะมากนะครับ นี่ครับ กินเกลี้ยงเลยนะครับ ต้องรื้อออกมาเลยนะครับ นี่ครับ รื้อออกมาก็ ยังมี อัปเดตน่าจะ เป็นเหล็กนะครับ เหล็กนี่ก็ เหล็กเส้นละ ร้อยหกสิบนะครับ เหล็กเส้นละร้อยหกสิบชั้นหนึ่งใช้ สิบเอ็ดเส้นนะครับ สองชั้นนี่ตกไปสามพันกว่านะครับ อย่าคิดว่า ทำโรงเห็ดจะ ประหยัดนะครับ ทำจริงๆแล้วหมดเยอะนะครับ ทำแบบประหยัดนี่ก็ ทำได้นะครับถ้ามีไม้เองหมดนะครับ ทำไม้ก็ ศัตรูเราก็ปลวกนะครับ กินอย่างเดียวนะครับถ้าที่ไหนปลวกเยอะนี่โอ้ย เอาไม่อยู่นะครับ เนี่ยเสาปูนนะครับมันยังขึ้นเลยนะครับ มันขึ้นมากินเลยนะครับ นี่ครับ มันขึ้นมาเลยนะครับ มันมากินตรงนี้เลยนะครับ กิน นี่ครับมันกำลังเกาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ มันกำลังเริ่มก่อขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ ขนาดนี้เอาน้ำฉีดนะครับน้ำฉีดออก น้ำฉีดแล้วก็ ไปซื้อ ผงกำจัดปลวกมานะครับ นี่ครับ มันขึ้นนะเห็นเห็นเลยครับผมเพิ่งจะ ฉีดน้ำไปนะครับนี่ มันมาเห็นเห็นเลยนะครับ นี่ครับมันขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันออกมาจากลำนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห ออกมาจากลำนี้นะครับนี่ครับ เยอะมากนะครับปลวก ต้องรื้อทำใหม่เลยนะครับคงต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับ ศัตรูตัวฉกาจนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เลยนะครับมันกินเรียบนะครับ ขึ้นให้เห็นเห็นเลยนะครับ นี่ครับ ก็อัปเดตให้ดูนะครับว่า ปัญหาของคนทำเห็ดนะครับ ก็จะเจออย่างนี้แหละครับปลวกครับ ปลวกกินครับ ต้อง รื้อทำใหม่นะครับ คงต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กครับ เปลี่ยนเป็นเหล็กครับ ครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับปัญหานะครับ ปัญหาใหญ่เลยนะครับ ต้อง รื้อทำใหม่นะครับ ปัญหาของคนทำเห็ดนะครับเจอปลวกครับ มันไม่กินแค่ไม้นะครับมันกินเห็ดด้วยนะครับ มันกินโคนเห็ดมันจะเจาะเป็นรูเป็นรูไปเลยนะครับ มันกินไปทั่วทั้งแผงเลยนะครับ เยอะมากครับปลวก ใครมีวิธีกำจัดหรือว่า ป้องกันที่ดีก็ แนะนำใต้ คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ หาวิธีกำจัดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเหล็กนี่จะเป็นยังไงนะครับมันจะมากินตรงคานหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ